สบายดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ปีใหม่เด้อ
มื้อนี้กะสิมาเฮ็ดเมนูยำหอยแครงกับยำหอยนางรมแล้วก็ พันกุ้งพี่น้อง เป็นเมนูฉลองปีใหม่พร้อมกับเมนูฉลอง 200,000 ซับพี่น้อง
200,000 ซับ
แม่จะฮู้แล้วคนติดตามวันซองเฮาฮอต 200,000 ซับแล้ว
เออหูแล้ว
เอาพูดไปไหม
<laughs> ฮู้น้องน้อย
หูลูกบ่นี่แหละได้ยินอยู่น้ำหูนี่แหละเออ
ปีทำอิฐนะคิดว่าสิบ่ฮอด 200,000 ซับพี่น้องภายในปีนี้เนาะโอ้ยลุ้นขาดใจเลยสุดท้ายก็ฮอตก่อนปีใหม่อีกเนาะฮอตตอนเดือนธันวาแหละพี่น้อง
ฮอดตอน
วันที่ 28เนาะน้องน้อยเนาะ
ใกล้จะฮอดปีใหม่
แม่น
พอดีเลยฉลองพร้อมกันเนาะ
มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดยำหอยแครงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ถามแต่คลิปก่อนๆเนาะพี่น้องว่าเฮ็ดแนวใดเนาะว่ายำหอยแครงน้องโตเกียวพี่น้อง
เปรี้ยวปาก
มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ มาบัดนี้ก็สิมา ใส่เลยพี่น้อง
ใส่เครื่องปรุง
นี่ใส่น้ำปลา
ใส่แล้วนี่ พริกเผายี่ห้อนี้แซ่บสุดเลยพี่น้อง
ใส่น้ำตาล เฮาสิเฮ็ดยำหอยแครงก่อนเนาะพี่น้อง นี่ลงไป เอาบ่วงอันนี้แท้ ชูรสพี่น้องนี่
แบบกะเองเลยทุกอย่าง <laughs> เอาคือบ่เฮ็ดน้ำยำไว้โลดทั้งหอยแครงทั้งหอยนางรมแล้วก็แบ่ง
เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเนาะ
เฮ็ดเทื่อเดียวเลย
แล้วก็แบ่งเอา
แล้วก็แบ่ง ไก่
ไก่ไก่ไก่ธรรมชาติขนาดเลยพี่น้อง
อุ้ยไก่ อุ้ยหมาดำเฮาตกใจ
เรียวๆ
เฮาสิไล่ไก่
นักร้องเสียงเพี้ยนสินอนไปแล้วเนาะ
ยอดเกษตร
ยังร้องอยู่
ตอนนี้เพิ่นไปลงอยู่ฮ้านข้างๆ
มื้อวานนี้นั่งพังนักร้องเสียงเพี้ยนพี่น้องวานนี้กับหลวงน้อยพอเดียวหัวหัวเปลี่ยนคนนั้นแล้วผัดคนนี้
อันเขาเจ้ากินเมื่อวานนี้เบิดมื้อเลยในบ้านเฮาพี่น้อง
ใส่แป้งนัวน้ำตาลน้ำปลาพี่น้องแล้วก็ใส่มะนาวเนาะนี่
แล้วก็
มะนาวเขาซอยไปแล้วนี่ อันนี้ก็ผักใส่ยำหอยแครงอันนี้พี่น้องเลยนี่ ขึ้นช่ายแล้วก็มีสะระแหน่
ฝั่งไทยบ่ได้เอิ้นติสาระแหน่อะนะ
เด้นี่
สาระแหน่บ่แม่นตัวนี้บ่ สาระแหน่คือใบมิ้นโอ้ฝั่งไทยเอิ้นมิ้นอุ๊ย
โอ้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 คุณรวยมาแล้วคุณรวยแม่ใช่ไหม
ฟาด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 แม่
เบิ่ง ไปแม่
รวยไปดื้อ มา
คุณรวยออกเนาะแม่คุณรวย
<coughs> ไปแม่ไปพี่ไปพี่
โอ
มารวยไป้เร็ว
ออกไปเข้ากระเป๋าไว้
<laughs>
ไปเร็วไปเร็วเบิ่ง เฮ้ยไป
คุณรวยนี่ตีกระต่ายซื่อๆพี่น้องขั้นว่าเจ้าของสิตีนี่ก็นอนให้ตีโลดเนาะแม่
บ่ย้าน
อืม
โอ้ยว่ารวยเอ้ยแล่นดีกว่าว่ะ
ความดื้อก็อันดับหนึ่ง ในบรรดา 5-6 โต
ไหลไก่
ไล่ไก่
ไหลไก่เก่ง
อ้าตัวพี่น้อง
ไปเผาไก่ให้บ่อายเลยนี่
บ่ได้เผาละลาทั้งกัด
<laughs> ทั้งกินน้ำทั้งเผาน้ำ
เผานำกินนำค่ะอันรางวัลเพิ่น บ่อายสิตีหัวเพิ่นคักๆแหละ
ยุบออกนะฮะแข็งหน่อยหนึงพันสักกระบุนก็ซื้อหาหน่อย
โอเคโอเค
แบ่งให้แม่เพิ่นเพิ่นสิพันต่างหาก
นี่ใส่อันนี้หน่อย
อืม
หอยแครงแม่เพิ่นสิพันเอาพี่น้อง
เออ พอแล้วบัดนี้
บ่เอาโลดเอาโลด
น้ำยำเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเราก็สิใส่พริกเผาลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้องยำหอยแครงเนาะนี่ คนพริกเผาให้เพิ่นละลายก่อนละลายเข้ากับน้ำยำของเราเนาะ นี่
ขอบคุณ
แล้วก็ใส่หอยแครงลงไป แยกก่อนพี่น้องเอ้ยเราสิเฮ็ดหอยแครงกับหอยนางรมเนาะหอยนางรมได้น้อยหนึ่งมื้อนี้3กล่องได้เท่านี้เนาะน้องน้อย
<laughs> ลวกไง
น้อยขนาดแล้วก็สาระแหน่พี่น้องบ่ฮู้ว่า คนอื่นเอิ้นหยังเนาะตอนเราไปเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะเพิ่นเอิ้นว่าสาระแหน่เนี่ยพี่น้องนี่ นี่ ใบเรียบๆเนาะเพิ่นจะกลิ่นบ่แห้งอันนี้นะหอมแบบแซ่บหั้นนะพี่น้องเอ้ย
พอดีแซ่บ สาวสุกแกะกุ้งรอแล้วตอน
เด็ดผักใส่เลยบัดนี้
แกะกุ้งให้แม่เพิ่น
เมนูนี้เป็นเมนูที่
ยอดฮิตบ่
ยอดฮิตทางฝั่งไทยได้พี่น้องอันดับ1หอยแครงอันดับ2หอยนางรมเนาะ
เวลาเพิ่นไปร้านเบียร์อะ ร้านกับแกล้มเพิ่นต้องสั่งมาแกล้ม
แม่น ร้านอาหาร เพิ่นมักกินยำขนาดนี้เขาใส่อันขึ้นช่ายนำพี่น้องนี่ขึ้นช่ายกับสะระแหน่แล้วก็พริกซอยเนาะนี่ลงไป
ยำหอยนางรม
แล้วก็ ใส่หอมแดง พอหอมแดงใส่หลาย คนบัดนี้พี่น้องเอ้ย คนให้เข้ากัน
เอาพริกเผาใส่แล้วเอาใส่แล้ว
ที่จริงนะเพิ่นต้องมีอันเอียงเนาะ ถั่วดินหั้นนะเอิ้นหยังก็
เออถั่วดินเนาะถั่วดินโรย
ถั่วลิสงพี่น้องโรยหน้าเนาะ
ถั่วลิสง อ้าวมีเดะ
เด่นในตู้มันเลย
มีบ่
บ่สิไปเอาก็
แกะเลย
ตอนนี้ยำหอยแครงเฮาก็เสร็จไปที่เรียบร้อยเนาะนี่ ใส่จานลงไปเลย
ตาแซ่บขนาดเลย
เบิ่ง
นี่ เอา
ลิสงเนาะพี่น้อง นี่
พอแล้ว
พอแล้ว
บัดนี้เราสิเฮ็ดยำหอยนางรมพี่น้องเอ้ย
มัน น้ำยำจงไว้ยำโอ้นี่ๆโอ้ยหอยแครงบ่ได้ใส่เนาะนี่เนาะ หอยนางรม
อากาศเปลี่ยนแปลงรู้สึกคือสิเป็นไอแม่เอ้ย
นี่พริกเผาเพิ่นก็มีคือบ่ใส่พริกเผาเพิ่นนำ
เออเอามาพี่จ้ะใส่นั่นนำ
นี่พริกเผาเพิ่นผสมให้ละ
ยำหอยนางรมเฮาพี่น้องนี่ซื้อแบบกล่องมาลวกก็ได้น้อยหน่อยเนาะแล้วก็ใส่หอมแดง แล้วก็ใส่ผักกระเฉดพี่น้องลงไปแล้วก็ขึ้นช่ายหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็พริกซอยเล็กน้อยนี่เรียบร้อยพี่น้องส่ำนี้เลยยำหอยนางรมเฮาแล้วก็ถ้าโรยหอมเจียวเทิงโอ้ยยังแจ่วซีฟู้ดด้วยนี่
ลืมแจ่วซีฟู้ดเอา
เอาแจ่วซีฟู้ดใส่หน่อยหนึ่ง
โอ้ยแจ่วซีฟู้ดก่อน
นี่
เต็มกับน้อยๆเลย
พอ
พอเนาะ
มันจะเผ็ดพอแล้วพี่น้องป๊าดโต
เพราะว่าใส่พริกซอยแล้ว
เป็นตาแซ่บขนาดเลยตอนนากินอยู่ฝั่งไทยกับน้องน้อยก็แซ่บๆมาน้องเนาะแซ่บแฮงพี่น้องเมนูโปรดกับยำหอยแครงนี่เรียบร้อยนี่สิให้เบิ่งหน้าตายำหอยนางรมเฮาพี่น้องนี่ใส่หอมเจียวลงไปเลย
มื้ออื่นเช้า
อุ้ยพี่น้องกายหอมเจียวกายถ้วย
<laughs> เกือบเหี่ย เรียบร้อยพี่น้องกับยำหอยแครงเฮาน้องน้อยนี่เมนูมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องเอ๋ยตาแซ่บขนาดเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่
สบายดี
น้องโตเกียวก็สบายดีน้องน้องน้อย
สบายดีอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้ออาหารให้เฮ็ดกินในวันปีใหม่เนาะพี่น้องแล้วก็ฉลอง200,000 ซับพร้อมกันเลยเนาะ
มื้อนี้ถือว่าเฮาได้ฉลองสองเด้งเลยเนาะพี่น้องนี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
แม่ก็ขอบคุณมากๆเด้ออันฝากมาให้ฉลองปีใหม่และก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
แล้วก็มื้อนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะพี่น้องที่ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เนาะที่เฮ็ดให้เฮาเดินทางมาฮอด 200,000 ซับแล้วพี่น้องก็รู้สึกดีใจหลายเนาะพี่น้องก็แบบป๊าดโธ่บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมาฮอด 200,000 ซับพี่น้องมีมาฮอดมื้อนี้ก็ย้อนว่ามี FC คอย support เนาะพี่น้องแล้วก็ให้การติดตามให้กำลังใจตลอดมาเลยพี่น้อง
แม่นแล้ว ใจจดใจจ่อขนาดย้านบ่ฮอดพี่น้อง <chuckles>
แม่น
ที่แรกก็คือแบบคือสิบ่ฮอดอืดๆเนาะบัดแล้วเพิ่นว่าบาดสิฮอดฮอดบาทเดียวเนาะพี่น้อง
อืม
เหลืออีก 2 วันฮอดปีใหม่พี่น้องป๊าดโธ่อันนั้นขนาดเลยเนาะคิดว่าสิบ่ฮอดแล้วพี่น้องปีนี้ลุ้น
200,000
โดย
ขนาดลุ้นขาดใจเลยพี่น้องเอ้ย
มา
แล้วก็ขอบคุณ PFC ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อแนวแซ่บๆมื้อนี้เนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่ FC ทั้งสองท่านเนาะที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อแนวแซ่บๆมาฉลองปีใหม่ฉลอง 200,000 ซับพี่น้องกะพรใดที่ประเสริฐพรใดที่เลิศล้ำก็ขอให้เกิดแก่พี่น้อง FC เด้อแล้วก็เกิดแก่ PFC ทั้งสองท่านเนาะพี่น้องขอให้มีความสุขในวันปีใหม่แล้วก็ขอให้เพิ่นเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยพี่น้องดีใจหลายจนเว้าบ่ถึกเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ
สาธุ
โดย
ว้าโธ่
แม่ก็ขอบคุณมากๆมา ได้ฉลองแสนซับนำลูกแม่ก็ได้
200,000ซับ
ดีใจหลาย <chuckles>
ปีที่แล้วนี่เฮาฉลองแสนซับเนาะน้องน้อยเนาะปีนี้มาได้ฉลอง200,000ซับป้าถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเฮาก็แบบดีใจหลายพี่น้องดีใจแฮง
แม่นๆๆ
ได้ปีละแสนซับเนาะ <laughs>
น้องน้อยว่าฮอด200,000ซับแล้วน้องโตเกียวบ่ว้าว่ะแล้วก็ดีใจขนาดเลยพี่น้องฟ้าวเข้าไปเบิ่งเลยฮอด
อืม
มา
200,000ซับกลางคืนเนาะน้องน้อยเนาะ
แม่นๆ
ตื่นเช้ามาน้องโตเกียวก็ยังบ่ได้จับโทรศัพท์เนาะขึ้นมาลุกนึ่งข้าวลุกนึ่งข้าวแล้วก็น้องน้อยแล้วว่าฮอด200,000ซับแล้วได้ว่ะโหบ่ว้าว่ะตื่นเต้นขนาดเลยแล้วก็ฟ้าวแล่นไปเบิ่งพี่
อืม
จับได้บ่
น้อง
น้องน้อยก็ยังว่าคิดว่าตัวเองนั้นฝันไป
ขอชิมกุ้งก่อนพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินฉลองปีใหม่นำกันเด้อ
โดย
เพิ่นแนมเห็นอยู่บ่นี่
เห็นอยู่
เห็นอยู่เนาะยันผักบังผักก็หลายๆพี่น้องนี่แม่ผักป่านแม่ถึงบ่นี่เอาหอมรวมหอมรวมหอมลาบพี่น้องนี่มาร่วมฉลองนำกันเด้อพี่น้องสิซิมยำก่อนพี่น้องเอ้ยยำหอยแครง
มาเด้อ แซ่บขนาดพี่น้องคันโตเกียวบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินได้ยำเนี่ย
อืม
อยู่เซโนเพิ่นบ่ได้ขาย
แม่น
ส่วนหลายเพิ่นบ่สู้ขายเนาะ
เพราะว่าอย่างหอยแครงมันแพงพี่น้องคันขายก็ต้องแม่น60-70ถ้าในเมืองสะหวันนะเขตนะมี
อืม
ในเมืองยำตอนบังเพชรจี๊ดค่ะ
แซ่บพี่น้อง
มาเด้อมาฉลองแสนซับนำโตเกียวฉลองปีใหม่พร้อมเด้อ
สอง
200,000ซับ
200,000ซับ <laughs> ลงได้ไหมค่ะ
อืม
ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาเนาะต่างคนก็ต่างเจอเรื่องราวมากมายพี่น้องเอ้ยมาฮอดปี2024ก็ขอให้เจอแต่เรื่องราวดีๆเนาะ
เผ็ดขนาดพริกอันนี้เนาะ
อืมเผ็ดนะ
มันต้องแบบนี้
อืม
อื้อฮือ
อยากให้พี่น้อง FC มาฉลองกันเด้
แม่ของเจ้าเนี่ย
อืม
อือฮึ
ฉลองหลายคนจังม่วนเนาะพี่น้อง
แม่ก็กินบ่ได้หลายปานใดเจ็บท้องกินยัง
เพิ่น
บ่ค่อยได้
บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยท้องร่วง
กินยากาท้องยุด
ไม้ตัวใส่แม่
นะ
ไม้
มันกุ้งใช่ไหม
ส่วนว่าเงินที่ PFC ฝากมาให้ฉลองปีใหม่พี่น้องน้องหมาเฮาก็ได้แบ่งให้ทางเอื้อนางเอื้อหมีทั้งฝั่งไทยเนาะแล้วก็น้องเพชรพี่น้องให้ไปฉลองปีใหม่คือกันเนาะพี่น้อง
เบิ่ง
อืม
เพิ่นมาฉลองนำเราบ่ได้เราก็ให้เพิ่นฉลองอยู่ฝั่งไทย
แม่น
<laughs> อืมแซ่บขนาดแม่ซิมละกุ้งเพิ่นแกะให้
เออแม่ก็สิซื้อ
กินหลายบ่ได้ก็ซิมจักหน่อยเนาะ
อืม
เพิ่นสิถามเนาะบ่าวอ้ายไปไสคือบ่เห็นบ่าวอ้ายเลยว่าซั่น บ่าวอ้ายเพิ่นไปธุระพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยว่างเลย
เราชวนเพิ่นแล้ว
อืม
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 อืมผักสลัดกรอบ
บ่ได้กินตอนพริกคือเผ็ดแท้ อืม ห้องน้อยมีระบ่วง
มีแล้ว กับสาวชุก
<laughs> หลงพี่น้องสาวซุกหลงบ่วง อืม
ว้าวทุกเหงื่อไหลเลย อร่อยมาก
แซ่บนิ้วให้เลย เผ็ดจนเหงื่อแตก <laughs>
สรุปแล้วปีเข้าดาวปีนี้หั้นบ่ได้หนาว
อืม
แม่น
สบายขนาด
อากาศพอดีเนาะ
ปีนี้ปีแรกเลยที่เรารู้ว่าบ่หนาว
คู่ปีนะคู่ปีคู่ปี
อืม
อืมน้องน้อยได้แจ่วจำกุ้งนี่
ปีนี้ อืม
ทุกปีคือหนาวเนาะแม่
อืม
ปีนี้ปีแรกที่ว่าบ่หนาวพี่น้องมหัศจรรย์เนี่ย ทีแรกก็ยังบ่เชื่อว่า อากาศสิบ่หนาวคิดว่าฮอดมื้อต้องหนาวมาแท้ๆบ่หนาวอีหลี
อืม
ข้างกระต่ายจนสั้นกับคู่ปีนะ
อืม
เขาดาว ปีนี้สบายเลยปีนี้ บ่มีบ่หนาว
ของ
เปลี่ยนแปลงเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมโลกเราเปลี่ยนไปหลาย อืมบ้านพี่น้อง FC ก็บ่หนาวเพิ่นว่า
บอกเออ
น่าจะคือกันเนาะแม่เนาะ
นี่โลกหน่วยเดียวต้องคือกัน
<laughs> แต่ว่าอยู่ไกลกันบางบ่อนก็บ่คือ
อืมแม่น
อืม คันภาคใต้แหละสิมี
แต่ว่า
ฝนตกยามนี้เนาะภาคใต้แม่นบ่พี่น้อง
ลูกที่ข้าวฝนตกภาคใต้แล้ว
เนาะ
เห็นภาคใต้หั้นนะพี่น้องน้ำท่วมเนาะ สาวสุกกับก็อีตนเพิ่นท่วมถึงตอนยามหนาวเลยเนาะแม่
น้องน้อยถึงบ่นี่
เบิดอีตน
เนาะ
น้ำท่วมน้ำเธอก็เป็นแห้งใจให้เด้อให้ตลอดปลอดภัยให้พ้น วิกฤตไปไวๆเด้อ
ท่วมมาท่วมถึงยามหนาวเนาะพี่น้องขนาดเราอยู่แบบ นี้เราก็ยังหนาวพอแรงแล้ว
อืม
แต่อีตนเพิ่นผู้ถูกน้ำท่วมเนาะ
ผู้ปีพังก็บ่ได้ยินเพิ่นว่าน้ำท่วมภาคใต้หลาย
หรือว่ายามนี้เป็นยามอันฝนของภาคใต้บ่พี่น้อง
แม่น
บ่
อืม
จั่งใดก็ขอให้พี่น้องที่เพิ่นประสบภัยน้ำท่วมเนาะพี่น้องขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปไวๆเด้อให้น้ำแห้งไวๆเนาะ อืมหอมเจียว
หลายๆคนที่เพิ่นรู้จักเราหั้นนะรู้จักจากคลิปที่เล่าประสบการณ์ไปทำงานอยู่ไทยพี่น้องแล้วก็คลิปที่สองมาแม่นคลิปที่ รับพี่ชายจากกลับจากประเทศไทยเนาะน้องน้อยเนาะ เพิ่นรู้จักเรา หลายก็คือสองคลิปนี้พี่น้อง
คลิปไวรัล
แม่น
แล้วก็คออีก คลิปนั้น
นั่นแหละคลิปเล่าประสบการณ์นะแม่
อืม
เล่าประสบการณ์ไปไทย
คลิปดังสองคลิปนั้นเลย
แล้วก็คลิปที่คนมักหลายที่สุดก็คือคลิปจับปลาเนาะพี่น้อง จับปลามือเปล่า ตอนแรกว่าสิไปหว่านแหกับน้องน้อย
ตื่นเสียงร้อง
น้องโตเกียวก็พากันอันดึงอัน หยังก็ ผักบุ้งอะนะพี่น้องขึ้นจากสระก่อนแต่สิกวดได้เนาะกวดแล้วก็หว่านแหพี่น้อง
อืม
บัดนี้เรา ดึงไปดึงมาแล้ว จะคิดแนวใดไปจับปลาข้อ
ได้โตขึ้นมา
งมปลาอยู่อันแคมน้ำอะนะพี่น้อง
ก็บ่ใหญ่ก็
มา
ประมาณเกือบซ้ำแขนนี่บ่เนาะ
ตัวใหญ่อะบ่ได้มัน
เนาะหลุดมือ ก็เลยว่ากับน้องน้อยน้องน้อยทันบ่ทันบ่วะ
อืม
ถ่ายในคลิปทันบ่ว่าซั่นทันเสือน้องน้อยเนาะ
อืม
ก็เลยเป็นไวรัลอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ที่ว่าจับปลามือเปล่า
พี่น้อง พี่น้อง FC คือจะได้ยินเพลงเนาะ ทางในบ้านเฮากับทางบ้านนี่เพิ่นกำลังเริ่มสตาร์ทเครื่อง
กินมา 4 วันแล้ว
2 วันติดแล้ว
วอร์มคอ2วันพี่น้องเอ้ยกินปีใหม่อีก2วัน
เป็นสี่
น็อกวันที่5
มื้ออื่นนี่คือสิเงียบกริบเบิดละ
เพิ่นมีเพิ่นว่าอยู่ฝั่งไทยนะเมื่อวานนี้เนาะวันที่1เพิ่นเดินทางกลับ
มา
อืม
ไปทำงานหลายหลายรถค่ะ
อืม
รถหลายแฮงเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ยกุ้งหวานๆ กุ้งที่เฮาไปซื้อนี่ก็
ตนแม่เพิ่นท้องร่วง
กินน้อยๆนี่ก็พอแล้วแม่ โอ้ตัวนั่งพอ
หวานแม่แซ่บ
อืม
ของอาหารทะเลที่เราไปซื้อนี่พี่น้องเพิ่นเอามาแต่ไทยสดๆใหม่ๆเลยเนาะเพราะว่าเป็นวันปีใหม่นี่ขายดีแฮงน้องน้อยเนาะคนเต็มร้านเลย แซ่บๆ ผักสลัดกรอบก็แซ่บอีก
สาวทุกสิเฮ็ดปลูกผักสลัดกรอบขายซะบ่เนาะ
จะสิขายให้ไผแถวนี้ <laughs> มันจะกินเองพี่น้องเลย
เขาเจ้าบ่กล้าซื้อราคาแพงโพดเนาะ
อืม
อยู่เซโนโล50อยู่สวรรณเขตนะโล30พี่น้อง
อืม
ของทุกอย่างเนาะที่อยู่เซโนนะจะแพงกว่าในเมืองสวรรณเขตพี่น้องเลย
เพราะว่ามันมาแต่ผล
แม่น สวรรณเขตนะเพิ่นจะไกลกับมุกดาหารเลยแต่ว่าเซโนนี่ยับออกมาไกลอีกเนาะราคาก็เลยเพิ่มขึ้นอีกพี่น้อง แพงกว่า
เพิ่นไล่เอาค่าน้ำมันนี่
แม่น
น้องน้อยก็ลงบ่วงแล้วเมื่อกี้พี่น้อง <laughs> ต่างคนต่างลงบ่วง
แม่ว่า <laughs> กินหลายบ่ได้แม่เนาะ เพิ่น
แต่ละเดือน ก็บ่เจ็บบ่ไข้แต่มันท้องสิเอาอยู่เรื่อยท้อง
เป็นนำ
เมื่อวานนี่ก็แม่สิเจ็บค่ะ กินนมเปรี้ยวแล้วก็กินมะเกียงหน่วยหนึ่ง
อืม
แบบเบาหวานขึ้นพี่น้องเลย
แต่เก่าแล้ว บ่เคยกินเบิดหน่วยมะเกียงหน่วยใหญ่
มาเกี้ยงมาเกี้ยงละ
หน่วยใหญ่เนาะ
ส้ม หน่วยหนึ่ง
ส้มแมนดารินพี่น้องซื้อ
ส้มๆหวานๆส้มๆหวานๆแม่ไปกินหมดเจ็บท้องแล้วกินยาหาหยุดท้อง
ส้มหน่อยหนึ่งคือพิษท้องรถแม่เพิ่น
แต่ว่าบ่ได้ปะยาได้เจ็บท้องเลยแต่ละเดือน
ตรวจเบาหวานให้เพิ่นกับเบาหวานขึ้นพี่น้องเลยขนาดกินแนวบ่ได้หวานเนาะ
297
กินเท่านั้นล่ะอย่าขึ้นแล้วค่ะ
200 กว่าแม่น
กินมันยากแห้งกิน
เพิ่นก็เลยต้องได้ควบคุมอาหารก่อนช่วงนี้พี่น้องเลย
อาหารทะเลมื้อกินซองสาวซุกก็บ่ได้กินหลาย
อืม
กินกุ้งดำโตของโต
อืม เสียดายบ่อ้ายเพิ่นบ่มากินนำเนาะพี่น้อง น้องน้อยถึงบ่กินแล้วยำหอยนางรมแซ่บบ่
แซ่บ คือกินอยู่มุกดาหารเลย
เนาะ
อืม
ละ
แซ่บ
เป็นตาแซ่บก็ได้ค่ะ
ให้ผักเกษตรหอมครับ กินกับหมากกระถินอ่อนให้แซ่บพี่น้อง
แล้วปีใหม่ แล้วก็ต่อบุญบ้านเฮาเลย
อืม
ประมาณอีก 2-3 วัน
บุญกองข้าวเลยปะเนาะ
วันที่6
ครูบาน้อยเพิ่นแชตมาบอกเนาะพี่น้อง
วันที่ 6 บ่
เพิ่นแชตมาแผ่บุญ
ให้แพ่นำพี่น้อง FC นำบ่โอ้เจ้ากะเตือนเพื่อคนอยากทำบุญนำ
บอกเพิ่นเลยแบบวันที่6เนาะพี่น้อง
ผู้ละ เล็กผู้ละน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ยทำบุญ อย่าผู้น้อยบอกใครบ่สุขแพ้
วันที่ 6 มกราคมพี่น้องเอ้ย
วันที่ 6แบบว่า เพิ่นหาเงินที่จะมาซื้อกระเบื้องเพื่อจะ ขึ้นหลังคาภายในปีนี้พี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าอยากให้ขึ้นประมาณสงกรานต์นะและหลังคา
อืม
เพิ่นว่า ถ้าเป็นไปได้เนาะ ถ้าว่า เพิ่นอยากแผ่ กระเบื้องคนละแผ่นเนาะพี่น้อง
อืม
อยู่ในบ้านนี่บ่
สาวสุก็บ่แน่ สาวสุก็บ่แน่ใจว่าแผ่นหนึ่งมันจักบาท กระเบื้องก็น่าสิแพงอยู่เนาะเพิ่นว่าบ่ได้หลายก็ อยากแผ่นำญาติโยมชาวบ้านคนละแผ่นเนาะแล้วก็พี่น้อง
อืม
FC ถ้าว่าท่านใดเพิ่นอยากร่วมทำบุญก็สามารถ ติดต่อเข้ามาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้โตเกียวเพิ่นขึ้น ID LINE ให้เนาะ คือครูบาน้อยนะเพิ่นนะ ตั้งความหวังไว้หลายพี่น้องเพิ่นอยากให้ศาลาการประเรียนน่ะได้ขึ้นหลังคาจักเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮ็ดมานี่ก็ถือว่าหลายปี หลายฟ้าหลายปีแล้ว
ศาลาตัวเก่านี้ บ้านนั้นก็บ่มียาคูเวลาใส่บาตรนั่งบ่เบิด
แม่น นั่งบ่เบิดต้องได้เอา
บ้านนี้กับบ้านกลางมานี่เบิดนะ
แม่นต้องได้เอาผ้าเสื่อลงไปปูอยู่ซีเมนต์ลุ่ม
อืม
อืม
ซีเมนต์หน้าวัดน่ะมันบ่พอกันเนาะพี่น้อง แล้วก็เวลาเราอยาก จัดงานบุญใหญ่อยู่บ้านก็คือจัดบ่ได้เพราะว่า ญาติโยมอิหยังเพิ่นมาก็บ่มีบ่อนนั่งบ่อนเซาให้เพิ่นแล้วก็ครูบาพระสงฆ์เนาะก็บ่มีกุฏิ อันให้เพิ่นพักหั้นนะ ครูบาเพิ่นว่าถ้าศาลาการประเรียนบ้านเราแล้วอาจจะได้ออกพรรษา ออกพรรษาที่วัดบ้านเรา
อืม
แบบมีสมโภชพระอีหยังเนาะ
แม่น
มีบ้านสุพัฒน์ใต้มีบ้านดงกระเตี้ยวมาดงมะแงว มาหลายๆบ้านแต่บ่เบิดบ้านนี่ไปนั่งลุ่ม เพิ่นละเร่งอยากให้แล้ว
เพราะว่าวัดเพิ่นน้อยแม่เนาะ
วัดเก่าละน้อย
พี่น้องตอนนี้ก็แซ่บๆเนาะ
เบิด
สุดยอด
อิ่มแล้วตอนนี้ก็ได้
เลย ยำหอยนางรมขายดีสุด
<laughs> เพราะว่าแซ่บแฮงมีผักกระเฉดใส่พร้อมพี่น้องหอยแครงก็แซ่บแต่ว่าเพิ่นอยากเผ็ดหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไว้กินหลังไมค์อีกเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็ เงินที่ PFC เพิ่นให้มาฉลองปีใหม่พี่น้อง หลังจากที่เหลือจากเฮาซื้ออาหารมาฉลองเนาะ เฮาก็สิมาให้คนในครอบครัวเป็นของขวัญปีใหม่เลยพี่น้อง
ปีแจกปีใหม่
โดย
แม่น
สาวซุก
ว้าวสาวสุกได้รับก่อนเลย
ไม่ว่า โตเกียว
ว้าวพี่น้องเอ้ยเงินเฮงปีใหม่ได้นี่
แล้วก็บ่าวอ้าย ได้คนละ1,000 บาทเนาะพี่น้อง
โดย
คนละ1,000 บาทว่าซั่น
ปอยเดี๋ยวเอาตำหลังเนาะพี่น้อง
บ่อายก็ได้1,100เนาะพี่น้องดีใจขนาดเลย
เดี๋ยวเราจะให้เพิ่นตามหลัง
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนอย่าลืมนะพี่น้องเลย
เงินเฮงพี่น้อง เบิ่งตัวเลขก่อนปัดว่า <laughs> 809ว่าซั่น
เอาไว้ ปีใหม่มาฮอดแล้วก็ขอให้พี่น้อง FC โชคๆเฮงๆเนาะพี่น้องโชคหมานร่ำรวยปีใหม่เด้อแล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณแล้วก็ขอบใจที่ว่า กด เพิ่นกดไลค์กด Subscribe ให้เฮามาฮอด 200,000 ซับพี่น้องก็ขอขอบคุณแล้วก็
โดย
บ่ฮู้ว่าสิขอบคุณจักอีกพันเทื่อเนาะพี่น้องจังสิพอแบบ จังสิพอใจหั้นนะก็คือรู้สึกขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจเพิ่นเนาะ แบบเพิ่นก็คอย support คอยสนับสนุนเฮาตลอดมาพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการบ่ข้ามโฆษณาก็แม่นเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนคือกันเนาะ
แม่น
เฮาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ครอบแล้วก็ครอบอีกไม่ว่าก็ให้เงินปีใหม่ให้ตังปีใหม่ไม่ว่าก็ให้ มีความสุขหลายๆปรารถนาสิ่งใดสมหวังเด้อสมหวัง สมได้ดังใจเลยเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อมื้อนี้ก็ได้เงินมามื้อซืนนี่ก็ได้ของขวัญเป็นตังแม่ดีใจหลายขอบคุณมากๆ
ปีใหม่ฟ้าใหม่สาวสุกก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่ฝากเงินเฮงปีใหม่มาให้เนาะพี่น้อง ขอให้พี่น้อง FC ผู้ใหญ่ใจดี ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆโชคหมานตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อ
โดยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณที่เพิ่นแบบให้เฮาได้กินแนวแซ่บๆเนาะพี่น้องแล้วก็ให้เฮาแบบ
แม่น
อบอุ่นหั้นนะพี่น้องกินพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ
ดีใจ
แม่น
กินแนวแซ่บๆเพิ่นว่าให้ซื้อแนวแซ่บๆมากินกันนี่แหละพี่น้องแนวแซ่บๆของเฮาเนาะ
แม่น <laughs> แซ่บสุด
<laughs>
ชมปีใหม่ชมวังทางพี่น้อง
เลย
แม่น
FC ชมวังทางครอบครัวแม่ว่าสาวลาวเชโนเด้อ
สำหรับ
สาธุ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สบายดี